สวัสดีครับผมตอนนี้เขาก็แวะนะครับ กำลังเดินทางกลับขอนแก่นนะครับ ผมกำลังแวะป้าพี่โท
ไม่คนเฮ็ดเลย
<laughs> กำลังแวะครับผมกำลังแวะเบิ่งวิว
แวะแล้วมันกำลังแวะ
แวะแวะแล้วครับผม
เออ
เบิ่งวิวนะครับเบิ่งวิว
งาน
ป้าพี่โท
บอกคนนะว่าน้ำไผ่แน่นั่น
มื้อนี้นะครับ ผมก็มากับไอ้กายพี่น้ำพี่อาร์มพี่สแตมนะครับ ผมแล้วก็พี่ป๊อกพี่แอนนี่แล้วก็ไอ้กล้องครับ
เรื่องอะไรครับ
<laughs> นี่แหละครับผมเบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศของ ภูคงภูเขานะครับ
มาแต่ใส่บอกคนแน่มาแต่งานพะเยา
มาจากงานพะเยาครับ ผมมาจากงานพะเยากะกำลังเดินทางกลับกะเลยแวะจักหน่อยครับ
อืม อืมแวะจักหน่อยเลยแวะถ่ายรูปจักหน่อยมืออื่นมีอะไรสดอีหยังนะบอกคนแน่
<laughs> แมนครับ มื้ออื่นมีไลฟ์สดดานิกนะครับ ผมไลฟ์สดดานิกคู่กับปีทีทีเล็กเขานี่แหละครับผมแมนครับ
พี่เรียกคุณหมอวาดจะง่วงล่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่เขาค้อ เขาค้อ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ รอบก่อนกามานะครับกามาครับผู้สุดยอดทั้งที่แกม <coughs> รอบนี้ ห้างผ่านนะครับผมมาแต่พะเยา มาแต่พะเยาก็เลยจอดถ่ายรูป พี่น้องจอดรถนะครับผม ยูรินะครับผมนี่ยูริดัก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 ต้น กำลังถ่ายรูป นี่ ทีมงานพ่อกำลังถ่ายรูปนะครับผมบรรยากาศสวยมาก เย็นจวยจวยครับ เย็นจวกจวก ไม่มีแดดนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผมเขาค้อนะครับผมอยากให้ทุกท่านทุกคนมาเที่ยวนะครับผมดื่มด่ำบรรยากาศนะครับผมธรรมชาติบ้านเฮาครับ บ่แพ้ ประเทศใดในโลกนะครับบรรยากาศนะครับผม <coughs> อยากให้พี่น้องมาเที่ยวกันหลายๆครับพี่น้อง มาเที่ยวประเทศไทยเด้ออยู่ประเทศใดก็ได้ <coughs> ประเทศไทยเฮาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายนะครับผมบ่จำเป็นต้องไปกว้างไกลดอกอืม มาเขาค้อนะครับผม ทุกคนกำลังถ่ายรูปนะครับอยู่นี้ถ่ายบรูปนั่น
ถ่ายแล้วครับนิดนึง
เฮ็ดแล้วบ่คลิปลงเพจนั่น
มาเนี่ย
เฮ็ดได้นี้
อ๋อ
อืมถ่ายมันเฮ็ดเลยดิ
<laughs> กำลังแวะครับผมกำลังแวะเบิ่ง
แวะแล้วว่ามันกำลังแวะ
แวะแวะแล้วครับ
เออ
เบิ่งวิวนะครับ
งาน
ครับ
บอกคนในว่าน้ำไผ่เนี่ยนั่น
วันนี้นะครับผมก็มากับไอ้กายพี่น้ำพี่อาร์มพี่สแตมนะครับผมแล้วก็พี่ป๊อกพี่แอนนี่แล้วก็ไอ้กล้องครับ
อืม สวัสดีหลายครับ
นี่นะครับผมเบิ่งบรรยากาศครับ
ครับเพื่อนพี่น้อง ตอนนี้เขากะได้มาแวะนะครับ ผมถ่ายรูปกันที่เอ่อเพชรบูรณ์นะครับ เหมือนตรงนั้นจะเป็นอ่า เขาข้ออ่าอะไรไม่รู้เขาเรียกว่าวัดอ่าผาซ่อนแก้ว นะครับผมมาแวะถ่ายรูปชมวิวกันครับ วันนี้ว่าค่อยได้ถ่ายน้ำเขาดอกเป็นตากล้องครับ เพราะว่า สภาพเบ้าแน่ไม่ให้นะครับ อันนี้น้องยูยู น้องยูยูนะครับ
สวัสดีครับ
มาเฮายูยูเฮา น้องซ้ายนะครับ ผม อ่า เวลาเขายางนี่น้องเขาต้องแกงแขนเด้
แกงแขนเหรอ
แมนเพราะว่าเขามันจิกโก เขาต้องแกงแขนแน่นอน มันต้องมีมาดมีทรงเขาไปอยู่ใส่เขาต้องแกงแขนเขาต้องมาดไว้ก่อนออกทางไหนล่ะบัดนี้ รถจิตตั้มใต้ปะนี่ เขาต้องแกงแขนไว้ก่อนเพราะว่าเขาเป็นจิกโก แกงแขนน้องแกงแขน เนี่ยไม่ต้องสิ เขาเป็น
หายังเก่าไอ้ยังเก่า
แมนหายางเก่าต้องแกงแขนครับ
หายังเก่า
เขาเก่าๆอยู่แล้ว